ไอ้เหี้ยควายมึงไหวไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยร้องร้อง เอฟ ซี นะครับกูไปดูพฤติกรรมมึงไอ้ควายเอ้ยนั่งเล่นนะครับรีตัวก็ไวไอ้เหี้ยหัวก็แข็งไอ้เหี้ยแทนคุณเนี่ยควายไอ้ตัวมีประวัติไอ้เด็กเหี้ยหัวก็แข็งนะจบจบจบอันนี้เดี๋ยวมึงรอดูเลยไอ้ควายใครจะโดนอะไรเดี๋ยวมึงดูเลยมึงดูเลยไอ้เหี้ยควายเอ้ยไอ้กระจอกไหวบ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรีตัวก็ไวหัวก็แข็งนะไอ้เหี้ยแทนคุณนี่ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเรื่องเลยควายมึงมึงมึงมโนตัวเองว่าโหดไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยสุดท้ายนั่งเล่นจุดจุดเหี้ยควายนี่ก็จอก
อีต้าอยู่ไหน
ไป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 วิ่งไปไปไปอย่าอย่า
ฟังหมอฟัง
ไปไปไป
ฟังหมอฟังหมอ
วิ่งมาทำเหี้ยข้างหลังอ่ะ
เยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยปิงไอ้สัส
มึงพูดอะไรก็พูด
แหมเพื่อนมึงนี่พูดเยอะเนาะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงตัวปิงตัวปิงของแหมสัตว์มึงกับตัวปิงเลยควายเด็กเหี้ยกลางไฟกลางไฟมันเข้าเยอะกลางไฟมันเข้าเยอะเอามาเอาศพมาเอาศพมาพี่เลสเอาศพเอาศพ
ใครไปถามบิ๊กยาเส้นใหม่ว่าใครกันแน่ที่ทิ้งกูถ้าเกิดมึงรู้ไม่จริงไอเด็กเฮียมึงเงียบไว้กูยังส่งเงินให้มันใช้รอไปขอ
ไปไป
นอกจากดันเรื่อง mixtape เตะหน้าให้สะบัดมันคิดเทปสงสัยว่าเพลงมันฮิตเอาลูกอิดเลยคิดเทปสิบล้านวิวยังไม่มีลูกอีบิชไอดิคเฮ
มาตรงกลางก่อนมาไปกลางก่อนมาไปกลาง
กูคิดว่าโสดแต่เห็นมึงจดเต็มหน้ากระดาษ
กากไอ้สัตว์ควายไอ้เหี้ยฟอร์มเหี้ยอะไรมึงขอกูหายเหี้ยอะไรควายอย่าโชว์โง่ควาย
ไหวแล้วไหวแล้วค่อยๆค่อยๆค่อย
มารีตอนไหน
รู้สักอย่างมึงบอกว่ากูขโมยปีแต่มึงขโมย
ชุบหายเหี้ยอะไรควาย
หลอนใหญ่หันไปโบยนอนผู้ใหญ่เขาก็เคยสั่ง
ไม่ต้องนัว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 
ชุบทำควยอะไรอีแจ๊ด
เจ้าของพี่ยังกูเขาเอ็นดูจะไปอยู่ข้าง
มึงเลิกขอตังค์มึงเลิกขอตังค์ก่อนเด็กเหี้ยมึงเลิกขอตังค์ก่อนเลยเลิกขอตังค์ก่อนเด็กเหี้ย
โอกาสมึงไปโชว์ด้วยมึงนินทาเขาลบหลังไปโชว์ยังยืมตังค์เพื่อนกูอยู่ทำเป็นโชว์รวยและเปิดรับงานเว็บพนันพวกกูโชว์ควยทำเป็นเท่เย็ดเคได้แต่กำมัดฮัลโหลพี่ไม่ปวกแดงเลยมากำจัดเม็ดส้มเม็ดแดงไม่มีจำกัดแล้วบูบูหรือมาทำงานจนโดนบำบัดโพสนิทคนกันเองไม่ได้เท่เลยบอกสร้อยกูโดนกระตุกไม่ได้เท่เลยบอกว่าพวกกูดมเคทำเป็นเท่เลยศิลปินใหญ่ยังเจยังแดกเช่เลย
ดันมาดันดันดันนะ
ใครไปเกาะใครหน้าหีนี่กูเพื่อนกันทำมาก่อนกูเจ็ดปีแต่ยังไม่มีตังค์ Up to something มึงได้ฟีดก่อนพวกกูได้มั้งคนให้โอกาสมึงฉลาดทำโอกาสมันพังแล้วเพื่อนเก่าอาไว้มึงหายไปไหนหมดจอกับบ้านเพื่อนตัวเองความไว้ใจหมดด่าอะไรกูในเพลงจำได้บ้างไหมสรุปใครทิ้งใครกูเริ่มจะงงไปหมด แล้วกูไม่เคยขอมึงฟีดในเด็กเฮียมีแต่มือทักมาขอกูไอเด็กเฮียสองศูนย์ห้าอะไรของมึงไอเด็กเฮียกูแค่ออกมาถุยน้ำลายใส่ไม่ยังเลมันขึ้นไป YouTube ที่เจ็ดแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เขาโทรมาบอกอย่าไปให้ค่าส่วนน้องกูออกรถใหญ่มาเริ่มไล่ล่านี่พวกกูจะบอกให้มาเริ่มใกล้บ้าเอาไปทางชุดที่แม่งใส่ made in China ของปลอม เด็กมันใกล้บ้า คืนสุดท้ายกูไม่ให้ค่าออกไว้ที่แมงแสน made in China Made in China ของปลอมเลยทั้งตัว made in China Little bitch T W G gang shit no lame shit man No cap Little boy.